ทลายโรงชำแหละรถเถื่อนและเครือข่ายมาม่าซังจับเหยื่อแอปนัดยิ้ม จากการจับกุมเซเลบเก๊ที่ตระเวนก่อเหตุนัดเดทผ่านแอปหาคู่แล้วขโมยรถเหล่าหญิงสาวที่เป็นคู่หลับนอนนำมาสู่การขยายผลเจอแก๊งมาม่าซังนักชำแหละรถรายใหญ่ซึ่งมีมาม่าซังสายมูเป็นหัวหน้าเครือข่ายใช้ร้านนวดเป็นฉากหน้าโดยฉากหลังเป็นโรงชำแหละรถแบบครบวงจรซึ่งมีรถเข้ามาไม่น้อยกว่า 5 คันต่อสัปดาห์ล่าสุดพลตำรวจโททิติแสงสว่างสั่งการให้พลตำรวจตรีนพสินธุ์ ภูลสวัสดิ์นำกำลังจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายกว่า 4 รายและบุกทลายโรงชำแหละนี้ตรวจยึดรถที่รอขึ้นเขียงอยู่อีกจำนวน 10 คันไว้ได้ทันแต่เป็นที่น่าสลดผู้เสียหายรายหนึ่งติดตามมากับเจ้าหน้าที่หวังได้รถคืนสุดท้ายเหลือเพียงซากพฤติการกล่าวคือจากเมื่อวันที่ 27 เมษายนพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนายพิรพัฒน์บุญมีอายุ 26 ปีหรืออุ้มและอีกหลายชื่อที่ตัวเขานั้นแอบอ้างผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน 7 หมายจับซึ่งคนร้ายรายนี้ได้แฝงตัวอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่สร้างโปรไฟล์เป็นเซเลบเก๊ทำการนัดยิ้มกับเหยื่อที่เป็นหญิงสาวและอาศัยจังหวะที่เหยื่อนอนหลับไปขโมยรถของเหยื่อไปขายให้กับกลุ่มผู้ค้ารถเถื่อนซึ่งการหลังจับกุมพลตำรวจตรีธีรเดชได้สืบทราบเบาะแสว่ารถยนต์ของเหล่าหญิงสาวผู้เสียหายได้ถูกเซเลบเก๊รายนี้ขโมยไปนั้นได้ถูกนำไปขายให้กับมาม่าซังย่านบางบัวทองตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์จำนวน 10 คันได้ที่บริเวณหน้าและหลังร้านนวดณบ้านเลขที่ 1/4 หมู่ 2 ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจากการสืบสวนพบว่ามาม่าซังหรือนางสมนึกมีได้ทำเพียงคนเดียวแต่ยังมีผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นลักษณะธุรกิจครอบครัวซึ่งมีนางสาวกนกวรรณขุนทองอายุ 41 ปีลูกสาวนางสาวนฤมลสังคนคราอายุ 19 ปีหลานสาวและนายรุ้งศรีบุญเพ็งลูกเขยร่วมกันทำซึ่งแผนประทุษกรรมของแก๊งนี้เปิดกิจการร้านนวดบังหน้าและจะใช้พื้นที่ด้านหลังร้านเป็นสถานที่ซุกซ่อนรถที่ไปรับซื้อจากเหล่ามิจฉาชีพหรือรถที่หลุดจำนำและจะรับรถเข้ามาโดยเฉลี่ยแล้วสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 5 คันก่อนจะเข้าสู่กระบวนการแยกอะไหล่ชิ้นส่วนรถยนต์และนำไปขายทอดตลาดโดยระยะเวลาใช้เวลาทั้งกระบวนการไม่เกิน 2 วันต่อมาพลตำรวจโททิติแสงสว่างออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 4 รายในข้อหาร่วมกันรับของโจรอันเป็นการค้ากำไรโดยจับกุมตัวได้ที่หน้าบ้านเลขที่ 95 หมู่ 3 ตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีและได้นำกำลังเจ้าหน้าที่นำหมายค้นศาลจังหวัดนนทบุรีเข้าตรวจค้นร้านนวดบ้านเลขที่ 1/4 หมู่ 2 ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีและโรงชำแหละบ้านเลขที่ 29/2 หมู่ 6 ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี หลังเสร็จสิ้นการจับกุมตัว ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คน นำพนักงานสอบสวนสน.โคกคราม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางโพทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย